แต่นี่คือทางธรรม ผู้บัญญัติ สิกขาบทหรือว่าพระวินัยหรือศีล หรือตัวบทกฎหมายของพระ เป็นผู้ที่ไม่มีอาสวะ แต่ผู้ที่บัญญัติตัวบทกฎหมายในทางโลก เป็นผู้ที่มีอาสวะ นี่แตกต่างกันตรงนี้ อันนี้ออกจากพระทัยที่บริสุทธิ์ สิกขาบทนี้ศีลสิกขาบทนี้ จากพระทัยที่บริสุทธิ์ที่เอาออกมา สามารถที่จะยังให้ พวกเราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ได้นี่ ศีลของมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์เต็มภูมิ ศีลแปดผู้ประพฤติปฏิบัติดังพรหมอพรหมจริยา นี่ปฏิบัติตนแบบพรหม ศีล10เห็นไหมล่ะ มากขึ้นมาอีกแห่งสมณเณร ผู้ปฏิบัติ ตนเป็นบุตรของพระพุทธเจ้าเต็มภูมิ นุ่งห่มผ้ากาสาวพัส ถึงจะเรียกว่าเป็นอนุปสัมบัน ดูแลอุปถากผู้ ขึ้นอีกระดับ พระศีล227ข้อ หรือพันข้อหมื่นข้อในบุพสิกขา ที่เป็นอนุบัญญัติ ตัวนี้ ยิ่งใหญ่แล้วตอนนี้ เห็นไหม ตอนนี้จะบอกว่าเป็นทางเดินเข้าสู่อริยบุคคลได้อย่างรวดเร็ว เพราะนี่คืออานิสงส์ในการรักษาศีล เห็นไหม ศีลสะอาดบริสุทธิ์ สมาธิก็สะอาดบริสุทธิ์ปัญญาก็สะอาดบริสุทธิ์ จึงเป็นทางเดินที่ไปอย่างรวดเร็ว อย่างนั้นหลวงปู่จึงถือศีล221ข้อตั้งแต่ ศีล221ข้อ เข้าสถิตในใจหลวงปู่ มหาบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่ ไม่มี สิ่งสกปรกโสโครกเข้าไปเจือปนในใจนั้นได้ เขาจะเรียกตามภาษาธรรมว่า เอิบอิ่มอาบซาบซ่าน มีความสุขในการรักษาศีล เห็นไหมล่ะศีลดีสมาธิก็โดดเด่น คือศีลดีสมาธิก็ดีก็โดดเด่น เกิดปีติ เพราะเราศีลบริสุทธิ์ สติไม่เคยห่างกาย สติไม่เคยห่างศีล งั้นกิริยาท่าทางในการไปการมา จึง ไม่ หลงลืมและพลาดง่ายๆ แม้พลาดบ้างก็ไม่มากเล็กๆน้อยๆหลงลืมบ้างก็ไม่มากเล็กๆน้อยๆเห็นไหม ยิ้มย่องผ่องใสสะอาดหมดจดในศีล จิตใจจึงตั้งมั่นเป็นสมาธิ เมื่อศีล ดีสมาธิดีสะอาดสะอ้าน ศีลก็สะอาดสะอ้านสมาธิก็สะอาดสะอ้าน เห็นไหมล่ะปัญญาก็สว่างไสว มันจะเกิดขึ้น เป็นลักษณะพร้อมกัน เมื่อถึงที่ถึงฐานเมื่อมันรวมตัวกันที่เรียกว่ามรรคสมังคี มันจะเป็นอย่างนี้ เมื่อศีลไม่ด่างพร้อยศีลสะอาดสะอ้าน ภายในมันก็มีความสุขเกิดปีติ ยิ้มย่องผ่องใสอยู่ตลอด เป็นสมาธิอยู่ตลอด ไม่มีตัวสังขารตัวปรุงตัวแต่งว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อยากไปนั่นอยากไปนี่ จะเป็นปกติแห่งการอยู่ เห็นไหมล่ะ ศีลก็คือปกติ แต่ศีลดีมันจะปกติไปหมด สง่างามไปหมด เพราะศีลสมาธิปัญญา เขาอยู่ด้วยกันไปด้วยกัน ขาดอันหนึ่งอันใดก็ไม่ได้ หลวงพ่อเป็นอย่างนี้ หลวงพ่อจึงมีปีติคลองอยู่ตลอด นึกถึงผู้เป็นบิดาเมื่อไหร่เกิดปีติ ขนพองสยองก้าวน้ำตาร่วง ใครจะทำหรือไม่ทำเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย นี่คือความเป็นจริงแห่งทางเดิน ที่ถูกต้องดีงาม ทางเดินเข้าสู่อริยบุคคล มีไหมล่ะ พอมีพระต้องการไหม มีอุบาสกอุบาสิกาต้องการไหมล่ะ ยาก พอเข้ามาได้ลาภสักการะการสรรเสริญเยินยอก็หลงไปแล้ว ทำอะไรก็ไม่ผิดดูสิ เพราะมีเงินมีทองพระมีเงินมีทองทำอะไรก็ไม่ผิด เอาเงินไปอุดทนายบ้าง เอาเงินไปอุด นี่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องบ้าง ก็ดีไปหมด เห็นไหมล่ะ อสรพิษตัวนี้ครอบไปหมด ในวงการสงฆ์ และวงการทางฆราวาสญาติโยม พิจารณาไตร่ตรองให้ดีนะลูกนะ ที่หลวงปู่พูดเนี่ย หลวงปู่พูดเพื่อส่วนรวมไม่ได้พูดเพื่อส่วนตัว มีความรู้สึกในคิดเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์หน่อยเป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์บริบูรณ์หน่อยจะไม่เป็นแบบนี้ จะเห็นธรรมเห็นวินัยเป็นใหญ่ ไม่ได้เห็นลาภสักการะความสรรเสริญเดินยอ พวกเงินพวกทองเป็นใหญ่ มีก็ใช้ตามสมควรนั้นเจตนาต้องหวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังผลอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่เป็นไปตามความคิด บวชมาเพื่อทิ้งความคิดเดิมๆบวชมาเพื่อทำลายความคิด อย่าเอาความคิดทางโลกมาใช้ เป็นความคิดทางธรรมโดยถ่ายเดียว พุทธเจ้าตรัสยังไงเอาอย่างนั้น นี่เรียกว่าสัมมาสมาธิ เรียกว่าสัมมาสติ ปัญญาสว่างไสวเป็นสัมมาปัญญา นี่ปัญญาทางโลกเป็นมิจฉาปัญญา ปัญญาในการทำเครื่องรางของขลังขายก็เป็นมิจฉาปัญญา ปัญญาพวกนี้เขาก็มี แต่ไม่ใช่ปัญญาตามหลักคำสอนของพุทธศาสนา ทุกวันนี้ก็เลยค่อยจืดจางหายไป ไม่มีใครที่จะนำหลักคำสอนของพุทธเจ้ามาเพื่อปฏิบัติและมาเผยแผ่เพราะไม่มีลาภสักการะ ทำยังไงคนจะรู้มาก ทำยังไงคนจะมากราบมาไหว้ ทำยังไงเราจึงจะเด่นดังคิดแค่นี้ คนจะรู้มากเห็นมาก จะทำยังไงสื่อไหน คนจะเข้ามาได้อย่างรวดเร็วมาทำบุญกับเรา คิดแค่นี้ เมื่อคิดแค่นี้ มันจึงเป็นลักษณะปุถุชนผู้ที่หนาด้วยกิเลสแม้แต่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองก็ตาม มันไม่มีอะไรที่ดีๆขึ้นมา นี่แหละสักแต่ว่า ภายภาคหน้าต่อไปนี่ศาสนาพุทธ ก็จะค่อยจืดจางหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆ 2,500 กว่าปี ก็เหลืออีก 2,500 กว่าปี อันนี้ 2,500 ปี 2,500 กว่าปีเหลืออยู่ 2,400 กว่าปี เหลือไม่มากจะถึงไหมล่ะ ยากที่สุด เมื่อจิตใจของมนุษย์มีแค่นี้100 ปีก็แสนยาก เดี๋ยวนี้ดูเอานะดูนะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่ได้หวังความเจริญภายในจิต ไม่ได้หวังความเจริญภายในใจ หวังความเจริญภายนอก ดังที่เราให้ฟังเมื่อกี้ ไม่ได้หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้น ไม่ได้หวังแห่งความเคารพในผู้เป็นศาสดา เหมือนกับไม่มีพ่อไม่มีแม่ มันก็ต่างคนต่างทำมาหากิน เหมือนกับเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งในการบรรพชาอุปสมบท ขอให้ได้บรรพชาอุปสมบทมาก็คือพอ สามารถที่จะหาอยู่หากินได้ก็จบไปเลย ไม่มีผู้ที่สำนึกถึงอุปการะคุณระลึกถึงอุปการะคุณของผู้เป็นบิดาผู้เป็นศาสดาคือพระพุทธเจ้าเลย ยากนะลูกนะ ถ้าหลวงปู่ไม่ออกล่ะ มันก็ไม่มีใครรู้อีก ก็จะรู้เฉพาะนี่พระต้องทำเครื่องรางของขลังขายเทศแหล่เทศเสียง ต้องสร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่ ต้องมีลาภสักการะความสรรเสริญเดินยอ จึงจะเป็นพระเท โลกสงสารก็เลยคิดกันอย่างนี้ ถ้าหลวงปู่ไม่ออกมาขวางล่ะ มันก็ต้องขวางไม่ขวางไม่ได้ เพราะเห็นกลุ่มนี้ฆ่าบิดาตัวเอง ก็จำเป็นต้องสู้ ถ้าไม่สู้ก็ไม่ได้อีก สู้ได้แค่ไหนสู้ได้แค่สู้สู้ได้แค่ตาย ตายวันไหนจบวันนั้น นี่คือ บุตรของพระพุทธเจ้านี่คือผู้เคารพพระพุทธเจ้า ต้องเป็นแบบนี้ ดูพระอานนท์ที่ ดูสังฆังสนังกัจฉามิที่ ดูอริยบุคคลชั้นต้นขึ้นไปที่ มีพระรูปใดมีอุบาสกอุบาสิกากลุ่มไหน ที่ประมาทพระพุทธเจ้าบ้าง ที่ประมาทหลักธรรมหลักวินัยบ้างไม่มี คงเส้นคงวาในการรักษา คำตรัสของพระพุทธเจ้าแต่ละบทแต่ละบาทนี่ ลึกซึ้งเข้าไปถึงจิตถึงใจนู่น ไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็ตาม เข้าพรรษาออกพรรษา คงเส้นคงวาด้วยความเคารพ ไม่มีเลอะเทอะ ไม่มีคำว่ายุ่งเหยิงวุ่นวาย ไม่ทำให้ตนและผู้อื่นเดือดร้อน ไม่เจ้ากี้เจ้าการ ไม่เป็น พระชอบโม้โอ้อวด พอระลึกถึงบิดาผู้เลิศผู้ประเสริฐ พระองค์ตรัสแล้วลูกต้องปฏิบัติตาม เดียตัวเองพระคิริว อ่อนน้อมถ่อมตน ดูเขาด่าพุทธเจ้าสิกี่วันละ พระองค์ยังไม่สะทกสะท้านแสดงให้พวกเราเห็น ถูกกลั่นแกล้งต่างๆหาเรื่องหาราว พระเทวทัตกลิ้งศิลาทับพระองค์ ปล่อยช้างนาลาคิริง ลัทธิอื่นศาสนาอื่น จ้างผู้หญิงเข้ามาทำลายศาสนา ดูพุทธเจ้าสิ พระองค์สู้ จนผ่านวิกฤตกลุ่มนี้มาเป็นแบบอย่างให้กับพวกเรา ไอ้พวกเรานี่ไปปฏิบัติตามไหมล่ะ นี่จนถึงปัจจุบัน ความด่างพร้อย จึงเกิดขึ้นในผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม พระเราจึงเลอะเทอะดังที่เห็น ต่างฝ่ายก็ต่างหาอยู่หากิน ทำอาชีพ วัดนี้จะทำอาชีพนี้ วัดนี้ก็ทำอาชีพนี้ บางวัด ตั้งเป็นโรงงานเย็บผ้าก็มี ค้าขายในการเย็บ ผ้าเย็บกระเป๋าเย็บอะไรก็แล้วแต่ ปานนั้น ถือว่าเป็นผู้ที่ทำถูกต้อง นี่แหละความเสื่อมแบบนี้ คนหลั่งไหลก็ไปทำบุญ อาจจะได้บุญมากได้อานิสงส์มากเพราะท่านน่ะมีความเมตตาสูง ทำถูกต้องแล้ว เราสมควรไปทำบุญกับท่าน ขนกันไปทำบุญดังที่เห็นผลสุดท้ายเป็นไงนะ เวลาที่ความชั่วมันส่งผลแหละ พวกเรารับได้ไหมล่ะ รับได้หรือไม่ รับไม่ได้ก็ต้องรับเพราะเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้า อาจารย์ข้าพเจ้าถูกกลั่นแกล้งถูกหาเรื่อง อาจารย์ของข้าพเจ้าไม่ผิด แต่เป็นพระดีพระเลิศพระประเสริฐ ส่วนมากก็จะเป็นไปอย่างนี้ หารู้ไหมว่าหลักธรรมหลักวินัย พระต้องทำอะไรบ้าง พวกเราไม่รู้อ่ะ ไม่มีใครบอกไม่มีใครสอน ถ้าหลวงปู่ไม่ออกมาล่ะ มันก็จะมืดมนอนธการแบบนี้ต่อไปต่อไปอีก ทำไมเราจึงพูดไม่ได้เพราะเราพูดตามความสัตย์ความจริงที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงามทำไมเราจึงจะไม่กล้าพูด ไอ้พวกทำชั่วมันยังกล้าทำอยู่นะไอ้เราทำดีทำไมจึงไม่กล้าทำ เห็นไหมล่ะคนชั่วทำดีไม่ได้ คนดีก็ทำชั่วไม่ได้เช่นเดียวกัน พระชั่วก็ทำดีไม่ได้ พระดีก็ทำชั่วไม่ได้เช่นเดียวกัน นั่นเรื่องของเรื่องนั้น นั้นวันนี้จึงเป็นวันมหามงคล เป็นวันปาวารณาออกพรรษา ตั้งแต่เช้าก็เสร็จสมบูรณ์บริบูรณ์ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ไม่ให้เอาอานิสงส์พรรษา ให้มีสติ มีศีลที่สมบูรณ์บริบูรณ์ มีสติอยู่ทุกเมื่อ ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำ ไม่มีนอกพรรษาและในพรรษา เสมอต้นเสมอปลายด้วยภาคปฏิบัติ เป็นบุตรที่ดีเป็นลูกที่ดีของพระพุทธเจ้า ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำมีสติ มีศีลที่สมบูรณ์บริบูรณ์อยู่ทุกเมื่อ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนี่เป็นบูรพาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ เป็นแบบอย่างให้กับลูกกับหลานที่เป็นพระสายป่า ในสมัยที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตยังครองธาตุขันธ์อยู่ ท่านทำเป็นตัวอย่างให้กับลูกศิษย์ลูกหา ยอมอด ยอมทุกข์ยากลำบากอยู่ตามป่าตามเขาเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับพระสายป่าที่เป็นลูกศิษย์ลูกหา แทบจะไม่มีลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอ แทบจะไม่มีเลย ไม่เห็นว่าหลวงปู่มั่นมีเงินมีทอง แม้วันที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านละขันธ์ ท่านเข้าสู่นิพพาน ก็ไม่เห็นว่ามีเงินมีทอง มีแต่บริขารแปด เวลาที่ แบ่งทรัพย์สมบัติ ของหลวงปู่มั่นมีอะไรบ้างมีบาตร มีจีวร มีไม้เท้า มีย่ามมีแค่นั้น ไม่เห็นว่าหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั่น เป็นพระร่ำรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทางโลกแต่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในทางธรรม เห็นไหมล่ะ พระวินัย ละเอียดที่สุด ศีลสะอาดสะอ้านที่สุด หลวงปู่ลาเขมประตูวัดภูเจ้าก็หมอบเลย หลวงปู่คำพองติดโสหมอบเลย หลวงตาบัวหมอบเลย เห็นไหมล่ะ ไอ้พวกเราทุกวันนี้ พอเอาศีลออกมาแสดง กลับเป็นผู้ทำผิดไปเสีย พอหลวงปู่เอาศีลออกมาแสดง กลับว่าเป็นพระนอกรีต ทำลายหมู่ทำลายพวกด่าหมู่ด่าพวก เห็นไหมล่ะก้าวไกลไหมล่ะ ต่างกันละฟ้ากับดินไหมล่ะ ยังไม่นานนี่150 ปีชาตกาล ยังไม่นานนี้ ทำไมเสื่อมไปขนาดนั้น ศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่เคร่งครัดรัดกุมในธรรมในวินัยก็ล่วงไปจนหมด นอกนั้นก็เป็นลูกเป็นหลานต่อต่อต่อกันมา ผู้ที่เคร่งครัดรัดกุมในธรรมในวินัยก็มี แต่ท่านก็แก่ชราภาพ ไม่สามารถที่จะออกมาสู้เพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยได้ เสียงก็ไม่มีแล้ว การเดินเหินก็ลำบากแล้ว ก็จำเป็นต้องอยู่ตามวัดวาอารามเป็นหลวงปู่หลวงตาอยู่แบบนั้นงกงเงินเงิน แต่ความเคารพในหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ยัง เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ไม่สามารถช่วยหลวงปู่มั่นได้